ปั๊มอีกทีนึงมันวิ่งสวนสาย เอาแล้วครับตอนนี้มาจิบมาจิบ
ถ่ายวิดีโอหน่อย
ครับ
กดสีแดงนะ
ครับ ปลาจิบนะครับ
จิบข้างคอกนะครับ
เล่นไปเลยพี่
ครับไม่เป็นไรครับ ไม่เล่นครับ
ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่ไม่เสียดายพี่
กลับแล้วนะ
ครับ ขอให้ได้อัดก็พอแล้วพี่
ขอให้อัดพอแล้วครับ ขึ้นมาครับเดี๋ยวปล่อยครับเร็ว อ้นถ่ายผิวน้ำหน่อยถ่ายให้เห็น วงน้ำหน่อย action คันหน่อย สวยสวยสวย หมดแรงแล้ว ลอยหัวแล้วช้อนเลย
แล้วก็